สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
เทศมนตรีหรือว่าบิ๊กเดย์ทุกท่านครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นมอบหมายพี่น้องภายในชุมชนของเทศบาลนครขอนแก่นทุกท่าน นะครับ พี่น้องในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ใช้เสียง ลงคะแนนเลือกตั้งอย่างอิสระเสรี รวมถึงไม่มีการสงในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเราก็จะมีประสบการณ์มาพอสมควรแต่ตอนนั้นเป็นการเลือกตั้ง
สภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นที่จะมีขึ้นให้เป็นไป
หลังจากนั้นนะครับท่านประธานในพิธีจะประกอบพิธีหย่อนบัตรเลือกตั้งสาม สอง หนึ่ง
สำหรับชุดที่หกค่ะ ประกอบด้วยกองยุทธศาสตร์และแผนงานนะคะ กองพัสดุ การตรวจสอบภายในนะคะ โรงเรียน ที่เป็นจุดจากถนนพิมพ์สุข ชุดที่หกค่ะต่อจากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ ชุดที่ห้านะคะตั้งแต่แยกถนนพิมพ์สุขนะคะไปจนถึง
เชิญไปเลือกตั้งนะคะ ชูสองนิ้วนะคะกำปั้นได้อย่างเดียว
เปลี่ยนครับ
ต่อนะครับให้กับผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขตหนึ่งสสทนายป๊อกวีระนันท์หัวศรีครับ
ทุกท่านครับผมทนายป๊อกวีระนันท์หวดศรีครับคนที่พ่อแม่พี่น้องผู้แทนราษฎรครับพี่น้องครับ พี่น้องครับที่ยืนอยู่ต่อหน้าพี่น้องคือบุคคลที่รับที่มายกมือขอมาย่อมือไหวมาบอกมากล่าวนะครับว่าพวกเข้าพรรคประชาชนมีความมุ่งมีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำงานทางการเมืองที่อยากจะเป็นนักการเมืองที่ดีจึงตัดสินใจเข้ามาทำงานการเมืองครับและมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งในขณะนั้นนะครับก็คือตัดสินใจสมัครเข้าไปเพื่อเป็นตัวแทนของพรรคนะครับในการเป็น ไม่ใช่เศรษฐีร้อยล้านพันล้านก็เป็นได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ของพี่น้องได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดสรรผ่านการยืนหยัดตัวตนผ่านการพิสูจน์ตัวตนกับพรรคก้าวไกลนครขอนแก่นนครขอนแก่นแก่นของนครขอนแก่นคือผู้คนคืออีพออีแม่คือสมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่นที่มีวิธีคิดแบบใหม่การทำงานแบบใหม่พี่น้องเลือกทั้งทีเปลี่ยนคนไม่พอครับต้องเปลี่ยนขั้วทางการเมืองให้โอกาสเบญจมา วันนี้ครับพี่น้องครับนอกจากนี้นอกจากผมนอกจากคุณอ๊อฟเบญจ
กับอีพ่ออีแม่นะครับบางบางเรื่องนะครับหารือกันในหลาย ๆ เรื่อง เราอยากลงเป็นปากเป็นเสียงให้กับอีพ่ออีแม่ทุกคนใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันจะมีข้อกังวลว่าเอ๊ะคำว่าเปลี่ยนใหม่แล้วมันจะดีขึ้นจริงไม่จริง ชนต่อเพื่อให้ประโยชน์ตกอยู่กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพื่อให้การเลือกตั้งครั้งหน้าพ่อแม่พี่น้องให้พ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันกลับไปสื่อสารในชุมชนว่าการเมืองไว้ใช่ไหมอะไรที่ดีๆเราเก็บไว้นะครับอะไรที่ไม่ดีอย่างเช่นเป็นการทุจริต เป็นการที่แม่ดูในโทรทัศน์โอ้โหสสไออภิปรายสสรังสิมันต์โรมอภิปรายมันดูดุเดือดบางทีไหมครับไม่ใช่จะเข้าสู่ฤดูการเลือกตั้งแล้วค่อยเข้าสู่ตำแหน่งแล้วสททุกคนนั่งในสภาแล้วทำไม่ได้ เราไม่อยากทำการการ
โค้งสุดท้ายแล้วค่ะโตออบเบญจมาภรณ์ศรีระบุตรผู้นี้ค่ะมาขอยืนยันงานก็สองปีเอาไปปัญหาไปเห็นหยังมือนี่ค่ะมันแสดงให้เห็นแล้วว่าคนที่มีความมุ่งมั่นเอาขึ้นมาพร้อมที่จะไปแก้ไขรอแค่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นค่ะไปสอนขึ้นมามันสิเกิดขึ้นสิได้แก้ปัญหาได้จริงๆนโยบายหนึ่งหลักสามเสายี่สิบเลือกพวกเขาไปเหตุงานค่ะพี่น้อง เลือกพวกเขาไปเหตุงานให้บ่ได้เลือกไปนั่งเป็นเจ้าเป็นนายของพี่น้องเหตุให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาเทศบาลนครขอนแก่นง่ายใส่ฟรีนโยบายนายกสัญจรคือการขึ้นอำนาจสูงสุดกับมหาไจุดเสี่ยงหน่อยโลกของเทศบาลนครขอนแก่นเฮาคือการเศรษฐกิจฐานรากมันกระจายไป พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อทุก เฮาอยากเฮ็ดให้มันอยู่ไกลบ้านพี่น้องทุกคนนะคะ บึงหนองแวงเฮาก็เป็นพื้นที่สีเขียว แม้กระทั่งนโยบายของน้ำสาธารณะสะอาด คือการคืนพื้นที่คืนพื้นที่คนเสียเอาขยะมาถิ่มอยู่หน้าบ้านเอาออกไปไกลๆซะถ้าพวกเข้านะคะได้ส่งมอบนโยบายนะคะ การดูแลการกำจัดขยะออกจากเมือง
ครับ จริงๆทุกๆเทศบาลที่พรรคประชาชนส่งนะครับเราก็มีความมั่นใจแต่ก็ไม่ประมาทนะครับที่เรามั่นใจเพราะว่าในตัวของผู้สมัครเองตัวนโยบายเองนะครับรวมถึงเสียงสนับสนุนของพรรคในอดีตนะครับหลายๆองค์ประกอบประกอบกันเนี่ยเป็นโอกาสที่พวกเราเห็นว่าเราสามารถชนะการเลือกตั้งได้แต่แน่นอนที่สุดว่าสนามระดับประเทศกับสนามท้องถิ่นก็ต่างกันสำหรับในเทศบาลนครขอนแก่นครับคุณอ๊อฟเบญจมาภรณ์ศรีระบุตรเป็นหนึ่งคนที่เป็นตัวอย่างผู้สมัครอย่างดีนะครับของพรรคประชาชนที่ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูการเลือกตั้งก็ทำหน้าที่นะครับเข้าพื้นที่พบหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดทุกๆนโยบายที่คุณอ๊อฟนะครับทำออกมาอยู่ในแผ่นพับนโยบายเป็นนโยบายที่จับต้องได้เกิดขึ้นได้จริงนะครับเป็นการเลือกตั้งที่เราต้องการพิสูจน์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นเห็นว่าทุกการเลือกตั้งสร้างการเปลี่ยนแปลงได้และเป็นประชาธิปไตยที่จับต้องได้กินได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นสำหรับในสนามเทศบาลนครขอนแก่นเองผมมีความมั่นใจอย่างเต็มที่เพราะตัวคุณสมบัติของผู้สมัครตัวนโยบายรวมถึงสสในพื้นที่ที่ทำงานในพื้นที่มาโดยตลอดนะครับก็ไม่มีใครนะครับที่จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ได้นอกจากพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นทุกคนที่ต้องมอบความไว้วางใจให้กับพวกเราด้วยนะครับก็ขอเป็นปากเป็นเสียงนะครับขอเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นทุกคนเชิญชวนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆครับ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็อยากให้กาให้กับพรรคประชาชนคุณอ๊อฟเบอร์สี่และก็สทของพรรคประชาชนทุกคนครับ